คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหวยลาวพัฒนานะคะหวยลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะคะสองทุ่มครึ่ง วันนี้นะคะก็คือเป็นวันที่สิบห้านะคะก็คือเดือนพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดนะคะ วันที่สิบห้าเดือนสิบสองนะคะวันที่สิบห้าเดือนสิบสองนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นอ่าของหลักงวดนี้นะคะอ่าเดี๋ยวขอดูงวดที่แล้วงวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆพี่เห็นไหมอันนี้นาคเอาเอาขึ้นนะคะเอาหลักขึ้นเจ็ดกับหก หกกับเก้าตัวเดียวกันอันนี้มันหลุดนะคะเดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้หลุดนะ อันนี้หลุดอันนี้คือล็อกในนะคะอ่าเนี่ยเพื่อนๆพี่สังเกตดูที่ล็อกในนะคะ ล็อกในนะคะของเขานะคะคือมันจะมา มันจะมาบางทีหนึ่งถึงสองตัวเลยนะคะเนาะ อันนี้ คือวิธีดูแบบไม่ไม่ยุ่งยากนะคะ ล็อกใน มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัว นะคะ สี่ตัวนี้มาได้ทั้ง อ่ามาได้ทั้งทั้งสองตัวนะคะ จับชุดได้นะคะแต่อันนี้คือนาคนาคเอาหลักขึ้นมาให้ดูนะคะอ่าและอันนี้ก็คือของงวด อันนี้คือของวันที่สิบห้าอันนี้คือล็อกในนะคะพี่อันนี้หลักนะหลักนาคเอาขึ้นศูนย์กับหนึ่ง ติดเบิ้ลนะคะติดเบิ้ลนะ ติดเบิ้ลนะคะเดี๋ยวนะ ติดเบิ้ลนะคะวันนี้ติดเบิ้ลนาคชอบหนึ่งนะคะนาคชอบหนึ่งนะนาคชอบหนึ่ง ล็อกในก็จะมีหกมีเจ็ดมีสองมีแปดนะคะส่วนล็อกในนะคะที่ชนก็จะเป็นหกนะคะเป็นหกกับเป็นสองนะคะส่วนล็อกนอกนี่คือชนทุกตัวนะคะอันนี้คือหกกับเก้าตัวเดียวกันอ่าเพื่อนๆพี่ดูชอบตัวไหนนะคะก็คือจับชุดได้เลยนะคะ คือมันออกมาในลักษณะแบบนี้นาคก็เอามาให้ดูแบบนี้นะคะพี่ทำออกมาแล้วคือมันแบบนี้นะคะอันนี้นาค ใช้สูตรเดิมนะคะไม่เปลี่ยนนะงวดที่แล้วคือมันหลุดก็เดินต่อนะคะก็คือหยิบยกสูตรนั้นคือใช้อีกเหมือนเดิมนะคะนาคิดว่ามันก็ไม่น่าหลุดนะคะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูชอบหลักไหนยังไงก็ ดูได้นะคะเวลาเราจับชุดนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆพี่อ่าศูนย์นะคะก็จะเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์แปดอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้พูดถึงนะ แต่ถ้าเราจะจับตัวที่มันชนเลยนะคะก็จะเป็นศูนย์หกศูนย์สองอย่างเงี้ยศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สาม ศูนย์เก้าอย่างนี้แต่งวดนี้คือมันชนชนเยอะเลยแต่ถ้าเราจะเอาเฉพาะล็อกในก็คือชนหกกับชนสอง หนึ่งนะคะ หนึ่งก็เราก็จับชุดแบบ เหมือนที่นาคบอกนะคะแต่ไม่รู้นะแต่นาคก็ก็ชอบหนึ่งนะคะพี่ก็ชอบหนึ่ง คือ คือไม่รู้อะแต่แต่ก็ชอบหนึ่งนะคะพี่ แต่ติดเบิ้ลนะคะ ติดเบิ้ลนะ โอกาสที่จะเบิ้ลมันก็คือมีนะคะพี่ โอกาสที่จะเบิ้ลมันก็คือมีติดเบิ้ลนะคะ อืม แต่นาคชอบหนึ่งนะ นาคชอบหนึ่ง ใครชอบหลักไหนก็ลองดูนะคะพี่ เพราะว่าทุกอย่างคือเป็นแนวทางนะคะ แนวทางนะคะ ใช้สูตรเดิมนะคะ